ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ Ice Ice Pie นะคะ วันนี้จะมาทำคลิป HAUL japan ให้ดูกันค่ะ เปิดกระเป๋าของช้อปปิ้งที่ไปญี่ปุ่นครั้งล่าสุดให้ดูกันนะคะ ที่ไปมาครั้งนี้ไปโตเกียวนะคะ ไปกับแบรนด์ Cute Press ค่ะ เพราะว่าเขาเปิดคอลเลกชันใหม่เป็นคอลเลกชัน Beauty and the Beast นะคะ ซึ่งของเนี่ยก็น่ารักมาก แต่คิดว่ากว่าคลิปนี้จะออกนะคะ ของเขาก็คงขายหมดไปเรียบร้อยแล้ว เพราะวันนี้แค่วางขายวันแรกของก็หมด shelf เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาเป็นว่าไงก็ขอขอบคุณ Cute Press มาณที่นี้นะคะที่พาไปญี่ปุ่น เลยทำให้ต้องเสียทรัพย์ซื้อของเหล่านี้มานะคะ ซึ่งก็เยอะมากตามความคาดหมายเช่นเคย แต่ไม่ค่ะบอกแล้วว่าครั้งนี้เนี่ยมันแบบจิบจิบจ้อยๆมากๆนะคะ บอกเลยว่ามีแต่ของจำเป็นทางนั้นเป็นของใช้แบบของใช้ในชีวิตประจำวันที่แบบเราจำเป็น มีอะไรกันบ้างไปดูเลยค่ะ อย่างแรกคือนี่เลยค่ะ Contact Lens นะคะ นี่คือไปเหมามาเยอะมากๆ เพราะเป็นของจำเป็นคือไอ้สายตาสั้นต้องใส่ contact อยู่แล้ว
และนี่ก็คือเป็นคอนแทคเลนส์ทั้งหมดที่ซื้อมาจากญี่ปุ่นนะคะ
คือต้องบอกว่ามันสวยมากจริงๆ อย่างที่อยู่ที่ตาของไอตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นคอนแทคเลนส์จากญี่ปุ่น ดูสิคะ มันมีความสวยงามมากๆเลย เออสวยอะดูเป็นแบบธรรมชาติ นี่คือยี่ห้อที่ตาไว้นะคะ เป็นยี่ห้อนี้ คือมันมีความที่แบบว่าไม่ใหญ่จนเกินไป ไม่เล็กจนเกินไป แล้วก็สีมันสวยมากเลย คือไอชอบมาก แล้วก็นิ่มมาก ใส่สบายมากทุกยี่ห้อเลยนะคะ ต่อมาคือผ้าอนามัยค่ะ คือสาวๆ อย่างเรานี่ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องเป็นเมนทุกเดือนใช่ไหมคะ
หวังว่าช่องนี้คงไม่มีคุณผู้ชายดูอยู่นะคะ แต่คืนนี้จะบอกว่ามันน่ารักมากๆ เห็นปะคือแบบ
แค่แพ็กเกจก็น่ารักแล้ว แล้วจะบอกว่าคือซื้อมาใช้แล้วมันแบบมัน work จริงๆนะยี่ห้อนี้ จดจำใบหน้าไว้ และถ้าเกิดใครเป็นเมนส์ญี่ปุ่นซื้อยี่ห้อนี้ใช้ได้นะคะ อย่างรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่เก๋ไก๋มากๆ คือมันมีความหอมด้วย มีความแบบกลิ่นแบบกุหลาบกุหลาบ แล้วก็คือแพ็กเกจของมันน่ารักมาก เวลาเราพกพาอย่างเงี้ยคือแบบไม่ต้องมีการเขินอาย มันมีการแพ็กเกจแบบสีชมพูปุ๊กปิ๊กน่ารักกุ๊กกิ๊ก
น่ารักมากๆ แล้วก็คุณภาพดีใช้ดีนะคะ
บอกแล้วว่าทริปนี้มีแต่ของจำเป็น แชมพูก็เป็นของจำเป็นนะคะ อันนี้นี่คือบังเอิญเจอจากทริปที่แล้ว แล้วก็ซื้ออันนี้มาเป็นขวดปกติ แล้วก็ครั้งเนี้ยไปเจอแบบเป็น refill ก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันต้องสอยมาเพราะมันดีมากใช้แล้วผมมันมีความแบบนุ่มสลวยแล้วก็กลิ่นหอมนะคะ ที่สำคัญคือมันเขียนไว้เนี่ยว่าเป็นแบบ super mild
คือถ้าเกิดว่าใครที่แบบเป็นสิวรอบหน้าผากอะไรเงี้ยคืออันเนี้ยคิดว่ามันน่าจะใช้ได้เพราะมันเป็นแบบ super mild คืออ่อนโยนแน่นอนนะคะ
อันนี้ก็คือดี confirm เคยใช้แล้วสามารถจดจำหน้าตาไปซื้อตามได้นะคะ อันนี้ทิชชู่เป็นของจำเป็นไหมคะ เป็นของจำเป็นเราต้องพกทิชชู่จะไม่พกก็ไม่ได้นะคะ นี่คือจำเป็นดังนั้นเลย แค่หน้าตามันอาจจะดูแบบว่าวุ้งวิงไปสักนิดนึง อันนี้ก็เป็นน้องกูเดทามะส่วนนี้ก็เป็นน้องซุมซุมเกมโปรดที่สุดในชีวิตของไอคือแบบน่ารักมากๆ คือแบบแม้จะมีความพื้นที่ใหญ่กินกระเป๋า แต่ว่าก็ต้องซื้อมาจริง ๆ ว่าถึงซุมซุมแล้วก็เข้าสู่โหมดดิสนีย์กันบ้างนะคะ น้องสองคนนี้ก็เป็นสองคนที่ได้มาจากญี่ปุ่นเหมือนกันค่ะ ได้มาจาก Disney Store ที่ชิบูย่านะคะ
แลกซื้อมาเพราะว่าช็อปของเยอะมากเขาก็เลยให้แลกซื้อนะคะ ถูกก็เลยซื้อมา
และนี่คือของที่ซื้อมาค่ะ นี่คือมาสก์หน้า 708,000 ล้านอันลายน่ารักมากๆนะคะ มีทั้งเป็นหมูเป็นนู่นเป็น
นี่เป็นนั่นดูสิว่าลายมันน่ารักมากแค่ไหนก็แบบ
อดใจไม่ได้ซื้อมาทุกลายนะคะ มีส่วนหนึ่งที่เก็บไปใช้เองแล้วก็ส่วนหนึ่งที่ว่าจะแจกแฟนเพจนะคะ ทุกคนที่ติดตามอยู่ใน YouTube บางทีไอจะมีการแจกของใน Instagram แล้วก็ Facebook อย่าลืมไปกดติดตามกันได้นะคะ ชอบแจกของในนั้นเพราะว่าแจกง่ายกว่า
ถึงตอนนี้คลิปออกนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะแจกของไปเสร็จหรือยังแต่ไงก็กดติดตามกันไว้ก่อนก็แล้วกันเนาะ
แล้วก็มีอันนี้เป็นแผ่นหอมรูปเจ้าหญิงหลายๆคนนะคะ คือแต่ละคนเนี่ยก็สวยมาก น่ารักมากๆเลยจริงๆ ไอเนี่ยก็ซื้อมาใช้เองด้วย แล้วก็ซื้อมาแจกด้วยอีกเช่นกันนะคะ อันนี้ก็ลิปมันซื้อมาแจกอีก บอกเลยว่าตัวเองนี่ก็มีอยู่ปากเดียวแต่อยากซื้อมาทำอะไรก็เลยซื้อมาแจกก็แล้วกัน นี่คือ hand cream ซึ่งน่ารักมาก จะน่ารักไปไหน สีจะพาสเทลไปไหน คือแบบน่ารักมากๆ น่ารักมากๆจนแบบทำไมต้องน่ารักเบอร์นี้ คือต้องซื้อมาจะทำอะไรคิดก่อน คือไม่รู้จะใช้เอง จะแจกหรือว่าจะฝากเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ขอคิดดูก่อน แต่มันน่ารักมากนะคะ นี่ลิปมันก็น่ารักมาก บอกแล้วไงว่าครั้งเนี้ยช็อปแต่ของจำเป็น ลิปมันจำเป็น แต่มันก็ไม่จำเป็นถึงขั้นต้องมี4-5แท่งอะไรอย่างงี้ป้าเนี่ยก็ซื้อเพิ่มมาอีก เพราะมันเป็นลายที่แบบน่ารักมากๆเลยอะก็คิดว่าคงต้องแจกอีกเช่นกันนะคะทุกคน เตรียมรับนะ อันนี้ก็ได้มาจาก Disney Store นะคะ เป็นสมุดจดที่แบบมีลายต่างๆ น่ารักมากมาย คือไอ้มีสมุดแบบนี้ที่บ้านเป็นแบบ10 เล่มอะคือมีเยอะมาก คือสะสมนะคะ
ไม่เคยได้ใช้มันเขียนอะไรให้ใครหรอกแต่ว่าก็มีไว้ก่อนนะคะคือมันแบบเป็นความสุขทางใจไอ้สะสมอะไรอย่างเงี้ยคือแบบชอบมากเลยมาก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 
เป็นของสะสม เพราะฉะนั้นเป็นของจำเป็นค่ะ เย่เนี่ยสมุดเสมิดอะไรแบบเนี้ยไอก็ชอบมากเลยนะคะ มันเอาไว้เขียนจดหมายหากันได้ มีแบบที่ติดปุ๊บปุ๊บอะไรแบบนี้ด้วย แล้วคือ Toy Story อะบอกเลยว่าเป็นการ์ตูนที่แบบชอบมาก คือไอชอบทั้งเรื่องราวของมันแล้วก็ชอบสีสันที่มีอยู่ในเรื่องนี่คือสีแบบ สีครบมาก ชอบมากนะคะ ก็เลยได้สติกเกอร์มาอีกด้วยนะคะ เป็นสติกเกอร์ที่มีตัวการ์ตูนต่างๆ มากมายแบบนี้ ได้พี่หมี magnet ติดตู้เย็นมาด้วย ได้โปสการ์ดมาด้วย นี่มันเป็นแบบนี้ค่ะ เราจะเอาไว้แขวนที่บ้านก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีโปสการ์ดแบบตึ๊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 บเราจะเขียนก็ได้ จะติดไว้ที่ฝาบ้านก็ได้ หรือว่าจะเก็บเป็นที่ระลึกก็ได้ อะไรก็ได้นะคะ มันน่ารักมากจริงๆ มีกระเป๋าใส่ของปุกปิกมาแล้วนะคะ ลายมันน่ารักมากเลยจริงๆอ่ะ คือไอ้ชอบสีเหลืองใช่ป่ะ อะไรก็ชอบ Toy Story ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นของที่ยังไงก็จำเป็นต้องซื้อ น่ารักมากเลย ส่วนอันนี้ก็เป็นที่ใส่บัตรนะคะ เราก็ต้องมีบัตรเอาไว้ใส่อยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นของจำเป็น ที่ห้อยกระเป๋าลายโดนัลเดซี่แฟ้มค่ะ เอาไว้ใส่งาน เอาไว้ใส่ชีทเรียน ยังเรียนอยู่เหรอ นั่นแหละ เอาไว้ใส่อะไรก็ว่ากันไป บิลค่าฟงค่าไฟอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องใส่ไหม ส่วนอันนี้ก็คือพวงกุญแจรูปโดนัลด์ดักค่ะ น่ารักมากเลยจบในส่วนของ Disney Store ไปนะคะ จะบอกว่าทุกคนที่ชอบดิสนีย์ควรจะแวะไปจริงๆ มันอยู่ที่ชิบูย่า ไม่แน่ใจว่าจุดไหน แต่ว่าอยู่ที่ชิบูย่า ทุกคนต้องไปเพราะว่ามันขายของน่ารักมากๆ และที่สำคัญไม่เหมือนในดิสนีย์แลนด์ด้วย คือในดิสนีย์แลนด์ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งซึ่งเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะคะว่าก็ได้ของเหมือนกัน นั่นแหละ แต่เฮก็ต้องไปนะคะ ติ่งดิสนีย์อย่างเราจะพลาดไม่ได้ค่ะ ต่อค่ะ ไปที่ดิสนีย์แลนด์กันต่อนะคะ สิ่งที่ได้มามีดังนี้ อย่างแรกคือสิ่งนี้นะคะ อันนี้คือหมวกที่เอาไว้ใส่ตอนเล่นในดิสนีย์แลนด์แล้วรู้สึกสวยมาก รู้สึกแบบ
ฉันได้เข้าสู่บ้านของฉันปราสาทดิสนีย์ทุกอย่างแบบฉันต้องมีหัวอะไรสักอย่างซึ่งก็เลยได้เป็นตัวนี้มา ซึ่งมันคือชิปไม่ใช่เดลนะคะ เป็นชิปเป็นตัวสีอ่อนชื่อว่าชิป
คือมันแบบน่ารักมากเลย ที่ญี่ปุ่นเนี่ยพูดเลยว่าเป็นดิสนีย์แลนด์ที่ทุกคนแต่งตัว cute ที่สุดในโลกแล้วไอไปมาครบทุกดิสนีย์แลนด์ในโลกแล้วนะคะ แล้วบอกเลยว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นที่ไอให้แบบอันดับหนึ่งเลยจริงๆ มันแบบ peak มากทุกคนแต่งตัวน่ารักมากของน่ารักมากเครื่องเล่นโอเคมากแบบทุกอย่างดีบรรยากาศดีมากต้องไป แล้วก็อันนี้พวงกุญแจคู่รักโดนัลด์เดซี่นะคะ ก็เห็นป้าว่ามันมีความไม่เหมือนกับที่ดิสนีย์สโตร์จริงๆอ่ะมันจะเป็นแบบคนละแบบที่ดิสนีย์สโตร์มันจะมีความพาสเทลแต่ว่าที่นี่มันจะมีความแบบสีแจ่มแจ้งเพราะฉะนั้นก็เลยต้องเหมามาทั้งหมดนะคะมิกกี้ก็มาด้วยนะคะ ก็สองคนนี้ก็มาด้วยเหมือนกันสองคนนี้จากเรื่อง Toy Story เป็นพี่หมีกับพี่ยูนิคอร์นน่ารักน่ารักส่วนอันนี้เป็นที่ใส่บัตรห้อยคอนะคะ มันก็จะมีความแบบขยับขยับแบบนี้ได้ แล้วมันก็สามารถใส่เงินตรงนี้ได้ ซึ่งมันสะดวกมาก
จังหวะที่เราแบบเล่นอยู่เงี้ยเราก็ห้อยคอไปปุ๊บเราก็หยิบเงินได้ทุกอย่างในนี้มันแบบ perfect มาก
ส่วนสิ่งนี้คือตุ้มหูค่ะ มันคือตุ้มหูทั้งหมดเลยนะคะ ไว้ใส่ที่หูของเราเป็นลาย Toy Story ซึ่งแบบ
น่ารักมากๆ ดูดิมันน่ารักมากๆเลย
โดยเฉพาะอันเนี้ยอันตรงกลางอ่ะดูดิมันมีความแบบสองฝั่งคนละแบบคือแบบเฮ้ยน่ารักไปไหนอ่ะมันแบบน่ารักที่สุดในโลกเลยจริงๆอ่ะใครไปต้องซื้อนะคะ อันนี้ต้องซื้อ แต่ที่ peak ที่สุดคือนี้เลยค่ะ มันคือตุ้มหูลายมิกกี้ and มินนี่น่ารักที่สุดในโลก
คือตอนจะซื้อก็มีความกลัวใจเหมือนกันว่าใส่แล้วมันจะแบบเฮ้ยมันจะเห็นเป็นรูปมิกกี้มินนี่ไหมฮึ
แต่ปรากฏแล้วว่าพอใส่ที่หูของเราอ่ะมันสวยมากมันเป็นรูปมิกกี้มินนี่แบบเห็นได้ชัดเลยนะคะ work มากจริงๆถ้าเกิดว่าใครไปดิสนีย์ญี่ปุ่นนะลองไปหาซื้อดูมันสวยมาก confirm และครั้งนี้พิเศษแบบสุดๆๆๆๆเลยค่ะ เพราะว่าได้ไปพักในดิสนีย์แลนด์โฮเทลด้วยนะคะ ขอกราบคิวเพรสอีกหนึ่งทีนะคะ คือพูดเลยว่าฟินมากและสิ่งที่ได้มาก็คือนี่ค่ะแปรงสีฟันกับแก้วน้ำนะคะ <laughs> ไปจิกในโรงแรมมาคือแบบทุก detail ของเขามันน่ารักหมดเลยจริงๆให้ดูแก้วให้ดูแก้ว ดูสิมันมีมิกกี้อยู่ตรงนี้อะมันแบบว่า แล้วก็มีแปรงสีฟันซึ่งเป็นรูปมิกกี้ซึ่งข้างในเป็นมิกกี้หรือเปล่าก็ไม่รู้เราจะเก็บไว้ก่อนเราจะเอาไว้ใช้แบบตอนไหนก็ไม่รู้แหละแต่ว่าแบบเก็บไว้ก่อน แล้วในโรงแรมดิสนีย์เขาก็มี shop ขายของข้างล่าง ซึ่งอีนี่ก็ไม่ได้ของมาอีกนะคะ เป็นอันนี้เลยนี่คือเป็นสกินแคร์ของแบรนด์โคเซ่
ความพีคคือมันเป็นรูปมินนี่เมาส์ซึ่งน่ารักมากๆ
ตอนแรกอีเนี่ยก็จะไม่ได้ซื้อแล้วแหละ แต่พี่นุ่นนบรักค่ะบอกเลยพี่นุ่นเดินมาว่าเฮ้ยไอซ์มันน่ารักมากเลยเหมาะกับไอซ์เหมาะกับไอซ์คำนี้แหละค่ะ มันทำให้แบบหยิบมาก็แบบ ซื้อก็ได้ ยังไม่พอได้สิ่งนี้มาด้วยค่ะ อันนี้คือเป็นแบบแพ็กเกจน้องแมวมาลีน่ารักมากๆ ซึ่งอะไรกัน ซึ่งพี่นุ่นนบรักอีกแล้ว บอกว่าไอซ์มันเหมาะกับไอซ์แล้วไงล่ะ ตอนแรกวางเลยนะ ตอนแรกหยิบมาดูแล้วก็วางแล้วพี่นุ่นบอกว่าเหมาะ ก็เลยซื้อมา
ซึ่งมันเหมาะจริงดูสิดูความตอแหลของมันดูโบดูนี่ดูสิคือแบบน่ารักมากๆน่ารักมากๆจริงๆ
แต่เมื่อกี้ลองปัดที่หน้าแล้วสีไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ มันเป็นมารีมก็ใช่สีที่แบบบางๆ เบาๆ แบบเหมือนไม่มีอยู่จริง เป็นแบบ natural look มากๆ แต่ก็โอเค เราซื้อมาแพ็กเกจอยู่แล้วยังไม่ได้ซื้อมาคุณภาพเสียงสูงไปไหน ของดิสนีย์ยังไม่หมดค่ะ มีสิ่งนี้ด้วย อันนี้คือขนตาปลอมนะคะ ซึ่งซื้อมาจากดองกิโยเต้ อุ้ยแต่ว่าเป็นคอลเลกชันดิสนีย์ทั้งหมด นี่มีทั้งเดซี่ มินนงมินนี่อะไรอย่างเงี้ย คือแบบน่ารักมากๆ
มีทั้งแผงใหญ่แผงเล็กมากมายหลายแบบนะคะ คือมันน่ารักมากๆเลยเลือกไม่ถูกซื้อมาทุกแบบเดี๋ยวค่อยมาเลือกเอาดูว่าอันไหนจะใช้บ้างไม่ใช้บ้างเนาะ
จำเป็นเราต้องติดขนตา เราไม่ติดขนตาเราไม่สวยเราต้องติด นี่ก็เลยจำเป็นเพราะมันดีมากเลย Miss Blooming มันลองใช้แล้วมันแบบ work มันสวยมากอย่างที่ตาของไอตอนนี้ก็เป็นของ Miss Blooming เบอร์ 6 นะคะ สวยมาก นี่เห็นป้ามันสวย นี่ก็ดองกี้เช่นเดียวกันนะคะ นี่คืออะไรให้ทายให้ทายให้ทาย มันคือเป็นปลั๊ก มันคือเป็นปลั๊ก เอาไว้เสียบอันนี้ปุ๊บ แล้วก็เสียบ USB แล้วก็มาเสียบที่มือถือของเราได้ น่ารักปะล่ะมีเป็นเดซี่แล้วก็มีเป็นแมวตัวนี้ในเรื่องอลิสนะคะ จริงๆมีมิกกี้เมาส์ด้วยแต่ว่าใช้อยู่ คือแกะใช้แล้วแล้วก็อยู่ที่บ้านแล้วลืมหยิบมานะคะ ในดองกี้ก็มีขนมนะคะ ไอก็ได้ขนมมาเต็มเลย ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นของจำเป็นอีกเช่นกันเป็นปัจจัย 4 เป็นของกินเนาะ นี่ค่ะคือเยลลี่ทั้งหมด ซึ่งไอ confirm ว่ามันอร่อยทุกอัน อันนี้ก็จะมีความเป็นเหมือนแบบ เหมือนเป็นความแบบพลาสติกพลาสติกนิดหน่อยเหมือนกินพลาสติกอะแต่ว่าอร่อย ส่วนอันนี้อะอร่อยมาก มันจะเป็นเยลลี่ที่มันมีการแบบเคลือบๆน้ำตาลนิดนึงคือแบบอร่อยแบบอร่อยมาก อันนี้มันจะเป็นเคี้ยวหนึบเหมือนซูกัสแต่ว่าข้างในอะมันจะมีเป็นเยลลี่แข็งๆก็ทำให้เราอะเคี้ยวได้นานยิ่งขึ้นแล้วก็แบบฟินกับการเคี้ยวมากขึ้น อันนี้เป็นแบบเมื่อกี้แต่ว่าเป็นรสพีชนะคะ ส่วนอันนี้ยังไม่ได้ลองกินแต่ก็คิดว่ามันน่าจะอร่อยเหมือนกัน ป๊อกกี้สีชมพู อันนี้คุณไกให้มานะคะ บอกว่าถ้าเกิดว่ามาญี่ปุ่นแล้วไม่มีป๊อกกี้เหมือนมาไม่ถึงญี่ปุ่น ก็เลยให้ป๊อกกี้มา
น่ารักเนาะแล้วดูสิเนี่ยมันเป็นป๊อกกี้ที่เป็นรูปหัวใจด้วยอะแบบตรงที่เป็นรูปหัวใจอะไรมันจะต้อง cute เบอร์นี้อะแบบ
และสิ่งนี้ขอให้ทุกคนจดจำหน้าตามันเอาไว้ค่ะว่า icepadie Recommend มันอร่อยมากๆ เป็นรสเลมอนที่ข้างในมันจะมีแบบกรึบกรึบกรุบกรุบกรึบกรึบอะไรก็ไม่รู้อะแต่มันอร่อยมากคือไอชอบกินมากนะคะ ส่วนอันนี้ก็คล้ายๆกันมันจะมีหนึบๆอยู่ข้างในนะคะ แต่อร่อยไม่เท่าอันนี้นะอ่ะเราไปญี่ปุ่นเราต้องห้ามลืมแวะร้าน Big Camera นะคะ ก็ได้ของมาเยอะเช่นเดียวกันอย่างขาตั้งกล้องที่อยู่ตรงหน้าไอตอนนี้ที่ใช้ตั้งกล้องอยู่อันนี้นะคะ อยากจะหยิบมาโชว์มากเลยแต่ว่าก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะแต่ก็นั่นแหละซื้อมาจาก Big Camera นะคะ เป็นสีขาวสวยมากอยากให้ทุกคนเห็นแต่ไม่ต้องเห็นหรอกแล้วก็ได้สิ่งนี้มาอันนี้คือฟิล์มโพลารอยด์นะคะ ซึ่งซื้อที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันจะถูกกว่ามาก และความเท่คือนี้ค่ะ
มีความเท่ป่ะ เป็นฟิล์มโพลารอยด์ที่เป็นสีดำ อันนี้บอกเลยว่าซื้อมาฝากแฟน
เพราะบางทีความแฟนของเราเนี่ยก็จะมีความแบบไม่เข้ากับกรอบสีขาว ซึ่งดูมุงมิง เพราะว่าแฟนของเราเนี่ยเป็นผู้ชายที่แบบแมนแมน crush นะคะ ก็จะเหมาะกับกรอบสีดำแบบนี้ก็เลยซื้อมาฝากนาง ซึ่งสวยดีซึ่งเท่นึกออกปะต่อให้ไม่ต้องเป็นแฟนต่อให้เป็นเราอะก็ยังรู้สึกว่ามันเท่เลยอะส่วนอันนี้ซื้อมาฝากตัวเองค่ะ เป็นสีสันสดใสนะคะ ไล่ส่งไล่สีกันไป จริงๆแล้วอะได้กรรไกรแบบพกพามาด้วยค่ะ แต่ว่าตอนนี้มันอยู่ในกระเป๋าอื่นเพราะว่าเอาไปใช้งานจริง ๆ แล้วมันเป็นของจำเป็นก็เลยไม่ได้หยิบมาให้ดูในวันนี้ แต่มันเป็นกรรไกรที่แบบเหมือนปากกา คือกรรไกรแต่เหมือนปากกาพูดไม่ผิดกรรไกรที่หน้าตาเหมือนปากกาคือมันแบบน่าตื่นเต้นมากสีน่ารักมากแต่ไม่ได้เอามานะคะ อันนี้คือของอบแห้งที่ซื้อมาข้างทางตอนที่ไปหมู่บ้านน้ำใสนะคะ ถ้าเกิดใครเจอที่หมู่บ้านน้ำใสอ่ะซื้อได้อร่อยพาดี้ confirm
ตอนแรกอะไอไม่ชอบของหน้าตาอย่างนี้รู้สึกว่ามันแบบของแห้งไม่เห็นจะอร่อยเลย พอชิมเท่านั้นแหละค่ะ ซื้อมาหมดเลย
สุดท้ายแล้วใน airport เราก็ยังสามารถซื้อของใช้ของจำเป็นได้นะคะ สิ่งที่ได้มาคืออันนี้เลยค่ะ อันนี้คือน้ำหอมของ Jill Stuart นะคะ ซึ่งเป็น Limited Edition ด้วยมันจะเป็นสีแบบมีความวุ้งวุ้งวิงวิงนิดนึง
บอกเลยว่ามันหอมมาก
ไอชอบมากอะเป็นน้ำหอมที่แบบชอบที่สุดนะขนาดนี้เลยมันหอมแบบไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปเป็นกลิ่นหอมแบบสายกลางที่แบบมุงมิงพอดีคือแบบเป็นน้ำหอมสีพาสเทลคือแบบหอมมากแบบใช่อะชอบอะมันแบบ อย่างสุดท้ายลืมหยิบมาค่ะ แต่ไม่พูดถึงไม่ได้เพราะเป็นสกินแคร์ที่แบบแพงมากนะคะ สกินแคร์ของเดอะกินซ่าซึ่งอันเนี้ยไอได้มาเป็นของแถมนะคะ ก็เป็นของจุบจิบตรงนี้ ซึ่งของจริงอะวางที่โต๊ะเครื่องแป้งที่บ้านแล้วรีบหยิบมา คือจะบอกว่าเป็นสกินแคร์ที่แบบไอได้ข่าวว่ามันดีมาก
เห็นพี่แพรแพรรี่พายใช้เห็นพี่นีน่าบิวตี้เวิลด์ใช้ทุกคนก็บอกว่าแบบเฮ้ยมันดีมากอีนี่ก็เลยอยากรู้ว่ามันจะดีอะไรขนาดนั้นเหรอก็เลยกัดฟัน ซื้อก็ได้คือมันแพงมากนะคะ
ก็เลยซื้อมาได้อยู่ที่บ้านแล้ว เดี๋ยวจะมีรีวิวเต็มๆให้ดูแน่นอนนะคะว่ามันอะไรยังไงเพราะว่าราคามันค่อนข้างสูงจะซื้อนี่ก็ต้องตัดสินใจดีนิดนึงเนาะแล้วก็ยังมีเสื้อผ้าที่ซื้อมาจาก Forever 21 อีกนิดหน่อยนะคะซึ่งอันนี้จะแยกคลิปไปให้เพราะรู้สึกว่า Forever 21 เนี่ยล้มละลายทุกประเทศเลยนะคะเดี๋ยวจะแยกให้ดูกันก็แล้วกันสำหรับวันนี้เนี่ยไอก็มาเปิดของให้ดูกันทั้งหมดเลยนะคะหวังว่าทุกคนเนี่ยจะ enjoy แล้วก็ happy กับวิดีโอนี้นะคะถ้าเกิดชอบยังไงก็ลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe channel ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าอยากให้ทำอะไรบอกกันได้นะคะไปก่อนแล้วบ๊ายบายค่ะ